ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับตั้งอยู่บ้านเลียบนะครับ ตำบลกบินอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ออกไปด้านหน้าตรงนี้นะครับ ออกไปถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ เพียงแค่หนึ่งกิโลกับอีกห้าร้อยเมตร นะครับ จากตรงนี้ไปถนนคอนกรีต นะครับ ถนนคอนกรีตที่มองเห็นนะครับ อ่าออกไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ นะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ออกไปถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ออกไปที่มองเห็นรั้วขาวๆนะครับ เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนั้น นะครับ เป็นเพื่อนบ้านเลยนะครับก็มาทำเป็นบ้านโคกหนองนาอย่างสวยเลย นะครับ เดี๋ยวบัตรจะไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งแล้วจะถ่ายมองเข้าไปนะครับ จากตรงนี้ไปถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ห่างถนน สุวรรณสอนนะครับ ถนนสี่เลนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ ถนนสามศูนย์สี่ เพียงแค่หนึ่งกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรเท่านั้น นะครับ เป็นที่โคกหนองนานะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ หลักเขตนะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้นี่เลยนะครับ จะมีหมุด ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหมุดโฉนดนะครับ แล้วจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ก็ตัดตรงไปด้านหลังเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็ยาวตามถนน นะครับ ตามถนนมาตรงที่บัตรจอดรถเนี่ยนะครับ ยาวมาประมาณ ประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรได้นะครับ นี่นะครับมาถึง ตรงกอไผ่ตรงเนี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ มาถึงหลักปูนหลักนี้ นะครับ มาถึงหลักปูนหลักนี้เลยนะครับ จะมีหมุดโฉนดอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ หมุดโฉนดอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นประมาณ ไปเลยหน้ารถบัสไปนู่นนะครับ ประมาณ ประมาณยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นรูปถุงเงินนะครับ ติดกับ ติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ติดกับเขื่อนเลย นะครับ แล้วก็มีน้ำคลองน้ำให้ใช้ด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้าน ด้านถนนเนี่ยนะครับ เนี่ย ด้านนี้จะ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ ติดกับเราไปด้านนี้นะครับ เป็นบริษัทของเบียร์นะครับ เบียร์ เป็นเบียร์ อะไรสักอย่างนะครับ มีหลักเขตชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่หลักนั้นนะครับน่ะ แล้วก็ตัดตามหลักหลักเสาปูนไปเลยนะครับ เสาปูนเนี้ย นี่นะครับ จะมีเสาปูนนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนะครับ ที่โคกนะครับ เนี่ยเป็นตรงนี้เป็นโคก แล้วก็ด้านท้ายจะเป็น อ่าเป็นคล้ายๆท้องกระทะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นโคก สูงเลยนะครับ เป็นโคกสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงลงไปก็จะเป็น จะเป็นนาอยู่ด้านด้าน อยู่ระหว่างกลางนะครับแล้วด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นโคกอีกเช่นกัน นะครับตามตามหลักนี้เลยนะครับ นี่นะครับหลักเขตของเราก็อยู่ฝั่งทาง ทางขวามือเนี่ยนะครับทางขวามือนี่เลย ราคาเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท นะครับราคานี้ทางเจ้าของว่า ต่อรองได้นะครับต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นี่นะครับของเราก็จะไปตามหลักปูนเนี่ยนะครับตามหลักปูนไปแล้วก็ อ่าไปไปสุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ก็จะออกไปตามหลักปูนนู้นอีกนะครับ ไปจนติดอ่า คันคูนู้นเลยนะครับ ติดคันคูนู้นแล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ ตรงที่เป็นสระบัวตรงนั้นก็ใช่นะครับน่ะตรงนั้นน่ะ นะครับเราจะมาขุดสระทำเป็นโคกหนองนาได้เลยนะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งที่มองเห็นโล่งๆตรงเนี้ย เป็นของบริษัทเบียร์นะครับ นะครับ นี่เขามาซื้อไว้ไร่ละสามสี่แสนห้าแสนเลยนะครับเนี่ย นะครับเขาก็ติดตามคลองสาธารณะ อ่าติดแม่น้ำนะครับตรงนั้นเป็นแม่น้ำ ที่เขาขุดเป็นสระหลวงนะครับ เป็นสระหลวงใหญ่เลยนะครับตรงนั้น เนื้อที่ ตรงนั้นหลายหลายหลายสิบไร่นะครับ นู่นนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ยาวไปจนถึงแท้งประปาหมู่บ้าน ที่มองเห็นแท้งขาวๆนู่นนะครับ ฝั่งทางนู้นคือเป็นสระน้ำใหญ่เลยนะครับสระ เนื้อที่หลายสิบไร่นะครับตรงนั้น แล้วรอบๆสระนี้ก็จะมีเป็นเป็นคลองสาธารณะนะครับติดกับที่เรา นะครับยาวไปเลยเราก็สามารถใช้คลองได้ นะครับอันนี้เป็นของบริษัทเบียร์นะครับแล้วของเราก็ ของเราก็เนี่ยตั้งแต่หลักนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ด้านเนี้ยนะครับด้านด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่มุมทาง ตรงที่บัตรจอดรถนะครับแล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ แล้วก็ตัดเข้ามาเดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปโฉนดนะครับ นี่เลยคือตรงเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับราคานี้ถือว่าย่อมเยาจริงๆนะครับเจ้าของต้องการจะขาย นะครับเพราะว่าเสียงรถวิ่งถนน สามศูนย์สี่นะครับก็ยังได้ยินอยู่เลยนะครับเพราะว่ามันใกล้นิดเดียวนะครับ ถ้าตีระยะโดยรวมแล้วนะครับแค่ หนึ่งกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ แปลงค่อนข้างจะ จากตรงนี้นะครับจากหลักหลักริมเนี้ยริมเนี้ยแล้วก็ยาวไป อยู่ริมนอกเสารั้วของเขานะครับยาวไปถึงติด กับหัวหลักสูงๆนู่นนะครับที่มองเห็น หลักสูงๆตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ ติดกับ ขอบสระ แล้วก็ยาวไปฝั่งนู้นเลยนะครับยาวไป ตามขอบสระน้ำไปนู่นเลยนะครับติดกับคลองสาธารณะ ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป ประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็ตัดตรงลงมา ตามเสาปูนนะครับตามเสาปูนที่สันเนินนู้นนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้เราจะรู้นะครับ ว่ามันมันมีเสาปูนอยู่นะครับ มีเสาปูนอยู่นะครับ เป็นจุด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 อยู่นะฮะ แต่บัตรจะนะครับ ช่วงกลางเนี่ยนะครับ จะเป็นนานะครับ เป็นนาเนี่ยลักษณะนี้เลย แต่เจ้าของต้องการจะขายนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำนะครับ ถ้าเราจะมาทำเราก็สามารถที่จะไถได้นะครับ เนื้อที่ทุ่งนาตรงเนี้ยนะครับ เนื้อที่นาเนี่ย ประมาณสักหกเจ็ดไร่นะครับ ที่ที่นาเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นโคกนะครับนู่นเลยจนติดเกือบเกือบติดเพื่อนบ้านหลังคาสีฟ้าๆนู่นเลยนะครับ แล้วก็มีเสาปูนเป็นจุดเป็นจุดเป็นระยะระยะนะครับนะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ เป็นมีระยะระยะอยู่นะครับ ระหว่างกลางแปลงโคกๆนะครับ เราอยู่ระหว่างกลางเลยจะมีเสาปูนอยู่นะครับ ถ้ามองดีๆแล้วจะเห็นนะครับ จะจะเห็นเสาปูนอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นนะครับ แล้วก็ตัดตามทิวคันคูมานะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นเนินนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ราคาไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาท ราคานี้ต่อรองกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ สิบห้าไร่สองงานนะครับ สองแสนห้าหมื่นบาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ย้ำว่าต่อรองได้ เพราะว่าเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ เนี่ยที่เป็นโคกเนี่ยนะครับ เป็นเป็นโคกกอไผ่เนี่ยสูงๆเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ รับประกันเลยน้ำไม่ท่วมนะครับ หน้าฝนแล้วยังไม่มีน้ำนะครับ ถ้าเราจะทำโคกหนองนานะครับ มาปลูกป่า เราขุดสระนะครับ ได้เลย ขุดสระแล้วก็เอาดินมาถมนะครับ เอาดินมาถมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรายละเอียดไปก่อนนะครับ เพราะว่าที่มันค่อนข้างจะเป็นขยักนิดนึงนะครับ เป็นขยักเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ต้องการที่จะขาย ราคาไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาท ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็มาหาหลักนี้แล้วก็ตัดตรงไปนู่นนะครับ ตรงไปจนไปถึงด้านโคกฝั่งทางนู้นนะครับ นู่นเลยแล้วก็ตัดตรงออกไปนู่นนะครับ ตามทิวเสาปูนนะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ ตามทิวเสาปูนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะต่ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็น้ำไม่ท่วมนะครับ เนี่ย เพราะว่า ตรงด้านตรงเนี้ยก็เป็นเป็นโคกนะครับเป็นโคกเนินๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเนินขึ้นไปแล้ว ก็จะต่ำเฉพาะ ที่มองเห็นหญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับแต่ตรงเนี้ยว่าจะทำนานะครับแต่ เจ้าของต้องการจะขายนะครับไม่มีเวลาทำ นะครับ อยู่ด้านในเข้าไปไร่ละสามสี่แสนนะครับ บริษัทเบียร์ก็มาซื้อไปหมดแล้วนะครับซื้อจน อ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะครับจนไปหาแท้งประปา นะครับตรงเนี้ย แล้วก็ฝั่งเนี้ยนะครับ ฝั่งนี้ ด้านหน้าแล้วนะครับคนละฝั่งติดกับที่เราอ่ะอันนั้นก็ เขาเข้าออกฝั่งนู้นนะครับราคาตรงนั้นไม่ต้องถามเลยนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูง นะครับแต่ตรงเนี้ยต้องการที่จะขายเนี่ย ราคาไร่ละสองแสนห้านะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับเจ้าของแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับต่อรองได้ต่อรองกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ที่มองเห็นนะครับเป็นเสารั้วนะครับอันนั้นก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับ ตรงนี้เขาก็มาซื้อไว้นะครับ มาซื้อไว้แล้วนะครับ ของเรานะครับก็ตามคันกลางคันทดคันนี้นะครับที่มันมีเสาปูนอยู่นะฮะ ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็ตัดตรงออกมาหาถนนนะครับด้านด้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย นี่นะครับตัดตรงไปหาถนนตรงที่ ล้อๆกับบัตรจอดรถนะครับแล้วบัตรก็ แล้วทางสาธารณะก็ออกไปนี่นะครับ ออกไปผ่านเพื่อนบ้านนะครับตรงนั้นเป็นเพื่อนบ้าน ตรงนั้นมาชมได้เลยนะครับเขาทำเป็นโคกหนองนาค่อนข้างสวยเลยนะครับตรงนั้น นะครับมีเพื่อนบ้าน แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับพอออกไป ไปถึงต้นไม้ใหญ่ๆนั่นนะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านเลยทีนี้หมู่บ้านใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็น ถนนคอนกรีตนะครับตรงนั้น นะครับแล้วก็เข้าไปก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับแล้วออกไปผ่านหมู่บ้านไปก็เป็น ถนน อ่าเส้นสามศูนย์สี่นะครับ จากตรงนี้ออกไปก็หนึ่งกิโลเท่านั้นหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับต้องผ่านเพื่อนบ้านไปนะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นด้านนี้นะครับจะเป็นโคกทั้งหมดเลยนะครับเป็นโคก นะครับมาจนเกือบครึ่งหนึ่งแล้วก็ อ่าจะเป็น นาอยู่ตรงนั้นนะครับนาอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วพอข้ามทุ่งนาไปก็จะเป็นโคก ราคาย่อมเยานะครับราคานี้ นะครับ คุณคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจ ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ที่แปลงนี้นะครับเป็นของชาวบ้านนะครับไม่ใช่เป็นของนายทุนนะครับเป็นของชาวบ้าน นะครับ ชาวบ้านนะครับเป็น คนก็เจ้าของก็อยู่ใน อ่าอำเภอกบินเนี่ยนะครับ เจ้าของอยู่ในอำเภอกบิน นะครับในจังหวัดปราจีนนี่แหละครับ สิบห้าไร่สองงานสี่ตารางวานะครับ ราคาไร่ละสองแสนห้าเนี่ย เหมาะที่สุดแล้วนะครับตรงเนี้ย นี่นะครับจะมีหลักหลักนี้กับหลักนี้นะครับตามรูปโฉนด เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดนะครับ ชมรูปโฉนดก่อนแล้วก็ ครับ นี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นนานะครับ เป็นนา นะครับ เป็นนาไป เนี่ยนะครับ ไปแล้วก็ เป็นลักษณะเนี้ยนะครับ หน้าฝนก็จะมีน้ำลักษณะนี้เลยนะครับ มีน้ำขัง อ่าระหว่างกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเราไถ นะครับ เราไถออกดีๆนะครับ แล้วก็เอา มาทำนาได้เลยนะครับ เราไถดีๆก็มาทำนาได้นะครับ ในระหว่างกลางเนี่ยนะครับ แล้วด้านเนี้ยอ่าจากจาก จากทิวตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยขึ้นไปฝั่งนี้ก็เป็นเนินเป็นโคกทั้งหมด นะครับ แล้วก็ฝั่งทุ่งฝั่งทุ่งนาฝั่งนู้นด้านนู้นก็ ก็เป็นสันเนินขึ้นนะครับ เหมือนจะเป็นแอ่งนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ ราคาไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ราคานี้เจ้าของ แจ้งไว้นะครับว่าลดหย่อนได้นะครับลดหย่อนได้ อ่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่สิบห้าไร่สองงานนี้บัตรยังไม่ได้คิดนะครับว่ามันตกเท่าไหร่ยังไงนะฮะ แต่ทางเจ้าของต้องการจะขายนะครับ ด้านหน้า ตรงหน้าแทงน้ำนะครับ ตรงขึ้นไปด้านฝั่งนู้นราคา แตะไม่ได้นะครับ มีแต่ไร่ละเจ็ดแปดแสนทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนี้ค่อนข้างจะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดนะครับ รูปโฉนดจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ บัตรขออนุญาตวางนะครับ นี่นะครับ รูปโฉนด นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ หน้าถนนเนี่ยนะครับ ตรงที่บัตรจอดรถเนี่ย นะครับ หน้าถนนเนี่ยหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หน้ากว้างจากเสาปูนที่บัตรชี้ที่แรกนะครับ มาหาเสาเนี่ย ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ รูปจะเป็นคล้ายๆเป็นถุงเงินนะครับ แล้วด้านเนี้ยนะครับ ก็จะตัดตรงเลยนะครับ ตัดตรงไป แล้วก็จะด้านนี้ก็จะมีเสา นี่นะครับ มาหาเสานี้แล้วก็ยาวมานี่เลย แล้ว ด้านฝั่งเนี้ยนะครับ มาเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ออกอ่าจากทางมา จากทางมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ จากทางมาตรงเนี้ย อ่ามาหาหลักขาวๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ตามหลักขาวๆไป แล้วก็มันจะ มาสูดกับ สระนะครับสระหลวง นะครับสระใหญ่เลยนะครับ แล้วที่แปลงเนี้ยของบริษัทเบียร์ก็ยาวตามสระหลวงมานะครับ ที่เราก็ติด สระหลวงไปอย่างนี้เลยนะครับ โค้งตามสระหลวง นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆร่องน้ำสาธารณะนะครับ ติดกับขอบสระด้านนอกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้น้ำได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับรูปโฉนดก็ค่อนข้างสวยนะครับ ทำเป็นโคกหนองนา ได้เลยทีเดียวนะครับโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จอนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอ นะครับ พร้อมโอนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ชมที่ดินต่อนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวบัตรจะ นี่นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ จำนวนสิบห้าไร่สองงาน สี่ตารางวานะครับไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ อ่าที่มองเห็นหลังคาขาวๆติดกับ มุมที่ของเรานะครับอันนั้นเป็นเพื่อนบ้าน นะครับเป็นเพื่อนบ้านเป็นโกดังใหญ่เลยนะครับมีเพื่อนบ้าน อยู่หลายคนนะครับอยู่ แล้วทางสาธารณะก็ออกจาก อ่าเพื่อนบ้านไปนะครับแล้วก็ ไปนั่นนะครับ ทางเส้นนี้นะครับที่ที่อยู่ตรงหน้าที่ดินของเราเนี่ยที่ต้องการจะขายนะครับ มันไม่สุดนะครับทางมันจะยาวเข้าไปนู่นนะครับไปเพื่อนบ้านด้านใน นะครับอนาคตก็มีแผนที่น่าจะเทคอนกรีตนะครับต่อไป นะครับ นี่เลยนะครับเป็นที่ โคกนะครับด้านนี้โคกนะครับ แล้วก็เป็นหนองอย่างเงี้ยนะครับหนองนาเขาเรียก ที่อย่างเงี้ยเขาเรียกที่โคกหนองนานะครับ จะว่าเป็นที่เนินก็ไม่ใช่ที่เนินนะครับที่เนินก็มี อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น อ่าที่นาครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเนินนะครับ อย่างนี้เขาเรียกโคกหนองนานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่าง ถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับถนนหลักถนนสุวรรณสอนเลยนะครับที่ตัดจากกรุงเทพนะครับไปที่นครราชสีมานะครับ ที่ดินตรงนี้ออกไปเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้น นะครับหนึ่งกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับออกไปด้านนี้นะครับหนึ่งกิโลกว่าก็จะไปถนนเส้นสามศูนย์สี่ ไปหมู่บ้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับหนึ่งกิโลกับอีกห้าร้อยเมตร ไปนิคมสามศูนย์สี่นะครับนิคมสามศูนย์สี่ สามสิบสองกิโล สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับจากที่ดินตรงนี้ออกไปสี่แยกกบินทร์บุรีด้านด้านทิศตะวันตกไปเนี่ยนะครับด้านทิศด้านทิศใต้เนี่ยนะครับ เพียงแค่ห้ากิโลเท่านั้นไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ สี่แยกกบินทร์บุรีนี้เป็นสี่แยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แปลงนี้น่าสนใจนะครับ เป็นที่โคกหนองนาถ้าใครมองหาที่โคกหนองนานะครับต้องการ ปลูก สิ่งของนะครับแบบเอามาปรับนะครับทำเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วก็ ทำร่องน้ำขึ้นมานะครับปลูกเงาะปลูกทุเรียนได้เลยทีเดียวนะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้นะครับตรงนี้ ดินก็เป็นดิน ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่โคกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่นานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโล นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้มาจากแปดริ้วนะฮะ หนึ่งร้อยกิโลนะครับจากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลือรันสักแก้วเนี่ยนะครับ จากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลือรัน นะครับหนึ่งร้อยสองกิโลแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจากถ้าเปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลนะครับอันนี้ ระยะ ทางนะครับที่บัตรวัดจาก สำนักงาน Google Map Google Map ของที่ดินนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับบริษัทเบียร์มาซื้อไว้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เจ้าของไม่ได้แจ้งบัตรให้มาช่วยขายนะครับบัตรก็เลยไม่รู้นะครับ พอมาคุยกับทางเจ้าของ เจ้าของขายให้บริษัทเบียร์ไปนะครับอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อที่ตั้งหลายร้อยไร่นะฮะ แต่แปลงเนี้ยนะครับทางเจ้าของเพิ่งบอกขายนะครับเนี่ย บัตรก็เลย ทางเจ้าของนะครับ ได้คุยกับบัตรแล้วก็ให้บัตรมาช่วย ถ่ายสถานที่นะครับที่ ที่จะขายเนี่ยให้พี่ๆเพื่อนๆให้ คุณคุณได้รับชมสภาพที่ดินลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตำแหน่งเนี้ยนะครับเราก็จะสูงเลยค่อนข้างจะสูงนะครับแล้ว ที่ก็จะ slope ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะไปเป็นเนินขึ้นฝั่งทางนู้นอีกทีนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น จะมีสระเป็นคล้ายๆบัวไอ้หนองบัวนะครับ เป็นคล้ายๆหนองอยู่นะครับตรงนั้น นะครับเราก็สามารถที่จะขุดตรงนั้นให้มันลึกลงไปแล้วก็เอาดินมาถม แล้วก็มาทำเป็นร่องเป็นอะไรเงี้ยนะครับปลูกมะพร้าวปลูก สิ่งของกินต่างๆหรือปลูกผลไม้นะครับทำเป็นบ้าน สวนก็จะสวยเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆคุณๆไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลงสิบห้าไร่สองงาน สี่ตารางวานะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบ พระคุณมากครับ